รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ETV สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ภูมิใจเสนอ กฎหมายคลายเครียดปี 3
ราศีธนู การงานดี เจ้านายเอ็นดู หูย จะมีโชคลาภก้อนโตถ้าได้ไปทำบุญ ต้องรีบไปทำบุญแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 รีบไปไหน
เอ้า เอารีบไปทำบุญพี่ตูน
ทำบุญแล้วไม่ทำงานเหรอ
เออก็ได้ก็ได้ทำก็ได้
ทักทายคุณผู้ชมก่อนนะฮะ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฎหมายคลายเครียดปี
ปี 3
3 กับผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลครับ
และโบกี้พิมพิสารนวไสยศรีค่ะ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักข้อกฎหมายแบบง่ายๆซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับว่าแต่ว่า
อืม
อะไรอยู่ๆจะไปทำบุญตอนนี้
ตอนนี้แหละไปก่อนนะพี่ตูน
เพราะอะไรเดี๋ยวเล่าต้นสายปลายเหตุหน่อย
โอ้ย คือกี้เนี่ยเปิดโทรศัพท์มือถือแล้วเห็นเขาแชร์มา
ครับ
บอกว่าราศีธนูจะได้ลาภก้อนโตไม่แน่กี้อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็รวยร้อยล้านครับโอแชร์
อ๋อเกิดราศีธนู
ใช่
ก็เลยจะไปทำบุญตอนนี้เผื่อจะได้ลาภลอย
ใช่ ถูกต้อง
เขาแชร์มาตั้งแต่ปีไหน
เออ นั่นสิ
ต้นทางอะแล้วเขาบอกไหมว่าต้องไปทำบุญเดี๋ยวนี้เลย
ก็ไม่ได้บอก
อาจจะแชร์มาตั้งแต่3 ปีที่แล้วและถ้าไปทำบุญตอนนี้เนี่ย
อืม
บุญอาจจะไม่ได้ ลาภอาจจะไม่ได้แถมงานก็จะไม่ได้เงินเดือนก็จะไม่ได้ด้วยนะ
อ๋อ โอ้ยพี่ตูนจริงด้วยนี่ถ้าพี่ตูนไม่บอกนะ กี้เนี่ยมีหวังกินแกลบสิ้นเดือนแน่ โดนไล่ออกแน่เลย
นี่ไง นี่ไง
ขอบคุณพี่ตูนมากแต่อันนี้สงสัยอย่างหนึ่ง
อะไร
ถ้าเกิดว่ากี้เชื่อตามคำทำนายแบบนี้แล้วกี้ก็ทำชีวิตตัวเองพังอ่ะจะเรียกร้องใครได้มั่งอ่ะ
<sighs> เรียกร้องใครเนี่ยไม่น่าจะได้แต่เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งรีบไปทำบุญตอนนี้มาทำงานกันก่อนเพราะ
ได้ค่ะ
คนที่จะตอบคำถามเรื่องที่เธอสงสัยรออยู่แล้วในช่วงเปิดประเด็นกับทนายวิรัตครับ
อืม
ช่วงเปิดประเด็น
เข้าสู่ช่วงเปิดประเด็นช่วงนี้นะคะ เรานั่งอยู่กับผู้ที่จะมาไขข้อข้องใจในเรื่องกฎหมายให้กับเราแล้วล่ะค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ ทนายวิรัตหวังปิติพานิชสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับ
ับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
เอาเรื่องที่หนูอยากรู้เลย
อันนี้หนูข้องใจมาก คือว่าหนูเนี่ยเปิดดูที่เขาแชร์เรื่องคำทำนาย
ว่ามาเลย อืม
แล้วทีเนี้ยเราเชื่อไง แต่พอเชื่อปุ๊บทำตามแล้วมันไม่เป็นแบบนั้นนะคะหนูสามารถเรียกร้องหรือว่าทำอะไรยังไงได้บ้างคะ
อืม คือจริงๆต้องยอมรับว่าเรื่องดูดวงอะไรต่างๆเนี่ยมันแทบจะต้องบอกว่ามันก็จะเรียกว่าเลื่อนลอยก็ได้นะเพราะว่า
ครับ
อืม
มันทำชุดหนึ่งของการทำนายไว้ แล้วคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเป็นหลายล้านคนนี่ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ
สมมุติว่าราศีอะไร
อืม ราศีธนู
ธนูไง
คนเกิดราศีธนูมีตั้งกี่ล้านคน
ใช่มันจะเหมือนกันทั้งหมดไม่ได้หรอกครับเพียงแต่ว่าตรงนี้เราจะไปเรียกร้องค่าเสียหายอะไรก็มันคงทำไม่ได้ตรงนี้ก็ต้องบอ
เยอะ
อ๋อ
กว่าถ้าเราจะมีการเผยแพร่ข้อมูลอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับจะต้องระมัดระวัง
แล้วถ้าเราไม่ใช่เป็นคนเขียนเองแต่แชร์ต่อมาแล้วฮะ
ก็เหมือนกันครับคือเป็นการแชร์ออกไปเพราะฉะนั้นการแชร์หรือการลงโซเชียลมีเดียนี่ก็จะผิดไปอีกแบบนึงด้วย
อ๋
อื
นะครับต้อง
อ
ม
ระมัดระวังคือไม่ใช่ว่าเราจะเอาไปลงได้เลยเราจริงเราต้องตรวจสอบด้วยแล้วก็
ครับ
การแชร์อะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวังแต่เพราะว่าถ้าเรื่องดวงอะไรผมว่ามันก็พอจะได้นะแต่ว่าถ้ามีการกระทบว่าเดี๋ยวมันจะเมืองจะพังเดี๋ยวมันจะมีอะไรยังไงอย่าง
ค่ะ
อืม
นี้ต้องระมัดระวัง
คือว่าง่ายๆถ้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยเราเดือดร้อนคนเดียวคนอื่นไม่เดือดร้อน
อืม
ครับ
เต็มที่ก็เป็นแค่เราแต่
ใช่
อา
ถ้าไปกระจายข่าวต่อให้คนหมู่มากต้องเดือดร้อนอันนี้มีความผิด
นี่ครับ ใช่กระจายความเท็จแล้วก็เป็นการทำให้เขาตกใจ
ไหนๆเราพูดถึงเรื่องความเชื่อแล้ว
อืม
ครับ
หมอดูเนี่ยเขาจะมีการเก็บค่าทำนาย
ค่ะ
ครับ
แต่ละคนอาจจะตามชื่อเสียงกันไปเริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นก็
อา
ครับ
มีเกณฑ์มาตรฐานไหมครับหรือเรียกเท่าไหร่ก็ได้ตามแต่ความสมัครใจของผู้ทายและผู้ถูกทาย
คือต้องยอมรับว่าเรื่องการเก็บค่าบริการเนี่ยมันเรื่องอิสระแหละเราไม่มีข้อกำหนดไม่เหมือนวิชาชีพที่มีข้อกำหนดชัดเจนนะ
ชัดเจน
อืม
ครับอันนี้เป็นเรื่อง ถ้าพี่ทายแม่นๆเนี่ยน้องก็อาจจะจ่ายพี่อาจจะขอค่ายกครูด้วย
ค่าครู
อะไรอย่างเงี้ยหลายสตางค์เป็นพันในบางรายเป็นหมื่นนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีมาตรฐานอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเราจ่ายแล้วไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับ
แล้วถ้าไม่ยอมจ่าย
อ๋อ
ครับ
ผิดไหมฮะ
คือนี้มันจะเป็นผิดเรื่องคดีแพ่งกันนะครับก็คือเราตกลงกันแล้วนะครับเวลาที่เราจะไปเข้าไปพบหมอดูอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะมีการกำหนดใช่ไหมครับว่า
อืม ค่ะ
เรามีคิดค่าบริการเท่าไหร่
ครับ
นะครับแล้วเราเมื่อเราใช้บริการแล้วเราก็ต้องจ่ายเงินเขาสิครับถูกไหมแต่มันไม่ถึงเป็นผิดเป็นอาญายกเว้นเราฉ้อโกงอะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ค่ะ
งั้นถ้าเป็นกรณีที่หมอดูอาจจะบอกว่าอ่ะตั้งต้น
นะครับ
1,000 บาทแต่พอไปดูจริงๆมีค่าโน่นค่านี้จิปาถะ
ครับ
อืม
เสียเป็นหมื่นอย่างเงี้ย
ครับ
เราไม่ยอมจ่ายอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
ใครผิดฮะ
คือถ้าดูค่ายกครูอะไรก็ว่านไปค่าบริการนะครับแต่ว่าถ้ามีนอกเหนือจากนั้นเราก็ปฏิเสธได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ เช่นต้องเช่าอันนี้กลับไปบูชานู่นนี่นั่น
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามีค่าบริการที่ตกลงกันไว้นะครับอันนี้ชัดเจนต้องจ่าย
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดกรณีเป็นเรื่องต้องไปสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างนี้อันนี้
อืมอืมอืม
ค่ะ
ตรงนี้ก็ไปว่ากันถ้าเห็นว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องในตรงนี้เราก็ปฏิเสธการจ่ายได้
ไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดก็ได้
ใช่
อืม
ใช่ค่ะเรื่องของคำทำนายเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบมีให้คุยกันอีกยาวค่ะและช่วงหน้านะคะเราก็จะมีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยด้วยแต่ว่าตอนนี้เราไปพักชมละครสมมุติกันก่อนค่ะ
ว้า หน้าดำแบบนี้อมทุกข์มาแล้วสิ
เอาแล้วเอาแล้วร่างทรงพ่อปู่ฤาษีขี่ม้าประทับทรงแล้วโอ้ยหนูโดนของมาละสิหน้าดำคล้ำเครียดมาแบบเนี้ย
เปล่าค่ะ หนูไปตากแดดมาค่ะ
อ้าวเหรอ
เอางี้ ว่าตามข้าแล้วกัน นะโมนะมา
นะโมนะมา
นะมานะมา
นะมานะมา
นะมานะจ๊ะ
นะมานะจ๊ะ
มามะนะจ๊ะ
มานะนะจ๊ะ
เองกำลังจะมีเคราะห์นะเองกำลังจะตายภายใน7 วัน
จริงเหรอคะ แต่หนูว่าเพิ่งไปโรงพยาบาลตรวจสุขภาพมา หมอบอกว่าหนูอยู่ได้ยังแก่เลยนะคะอาจารย์
แล้วอาจารย์รู้ได้ยังไงครับน้องเขายังสาวยังสวยยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะ
ไม่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นไง เจ้าก็จะตายภายใน7 วันนี่แหละ
น่าเลื่อมใสจริงๆนะจ๊ะขนลุกไปหมด
เรื่องใส่บ้าอะไรนี่มันหลอกลวงชัดๆเลยเสียเวลาจริง
เดี๋ยว ก่อนไป จ่ายค่าครูด้วย79 บาท
79 บาทมาแง่เดี๋ยวจะไปฟ้องตำรวจแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 ไม่เก็บก็ได้จ้ะอย่าไปฟ้องตำรวจนะจ๊ะ รู้เลย
ขังแล้วนะ เฮ้ยไอ้มืด
ครับครับ
ทำไมช่วงนี้สำนัก เรามันเงียบเหงาจังวะ
อาจารย์ก็ลองนั่งทางในถามพ่อปู่ดูสิครับ เผื่อจะได้ผล
ความคิดดี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วข้าเห็น
เห็นอะไรครับเห็นอะไร
ความเจ็บปวด
เจ็บปวดอะไรครับใครทำอะไรใส่เราหรือเปล่าใครทำของใส่เรา
ไม่ใช่เกาข้านี่แหละคือ
เอา
ดังขัดสมาธินานไง
ก็ลอง เหยียดขาก่อนก็
เฮ้ยมืด ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะ เราต้องปิดสำนักกันแน่เลยว่ะ
โอ้ยอาจารย์จะรีบปิดไปไหนเดี๋ยวนี้มันยุค 4.0 อาจารย์ก็ลองเปิดสำนักออนไลน์สิครับเปิดเพจดูดวงออนไลน์
ไอ้มืดมัน โอ้ยมันวังเวงจังวะไอ้มืดเอ้ย
มันต้องอย่างนี้แหละครับอาจารย์ เอ้ย
โอ้ย
โอ้ไปเตะทำไมตกใจหมดเลยอาจารย์ โอ้
โอ้ยมืด เอ็งพาข้ามา ถ่ายคลิปเพจทำนายดวงอะไรที่นี่วะ
มันต้องจริงจังครับอาจารย์ตอนนี้ยอดคนที่มาดูดวงกับอาจารย์เริ่มเยอะขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะ มันต้องจริงจังเพื่อที่เราจะเรียกค่าตัวใกล้คำว่าหมอผีเน็ตไอดอลขึ้นไปทุกวันทุกวันแล้วนะอาจารย์
เหรอโอ้แล้วที่นี้มันมีประวัติอะไรบ้างอะ
โอ้โหอาจารย์พูดแล้วผมเนี่ยขนลุกเลยนะ
โอ้ยขนลุกจริงด้วย
มีผู้หญิงท้องแก่
เฮ้ย
อกหัก แล้วก็มาผูกคอตายใต้ต้นไม้เนี่ยอาจารย์ดูดิเชือกยังอยู่เลย
โอ้ เหี้ยนขนาดนี้
เหี้ยนมาก
โอ้กลับเถอะ
เดี๋ยวจะรีบกลับไปไหนล่ะ
เฮ้ย
เราต้อง
มันเหี้ยนนะ
เข้าไปข้างในก่อนไหมอาจารย์
เอ้ยบ้า
ไปเถอะ
โอ้ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้มั้งโอ้
โอ้
ก็เตะจังเลย
เอาแล้วนะอาจารย์เอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละครับอาจารย์ตรงนี้เลยอาจารย์เดี๋ยวพร้อมแล้วนะจะไลฟ์ลง Facebook ด้วยนะครับอาจารย์5 4 3 2เอาเลยครับอาจารย์
สวัสดีลูกศิษย์ทุกท่านพ่อปู่ฤาษีขี่ม้า
ครับ
บอกเลยว่าน่าขนลุกมาก เพราะว่าข้างหลังของผมเนี่ยมีคนเข้ามาลองดีเนี่ย จับไข้หัวโกนกันมาแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเขาเห็นวิญญาณ คนท้อง ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหนี่ผมสัมผัสได้เลยนะฮะ ตอนนี้ผมสามารถสัมผัสกลิ่นได้ด้วยนะครับ
กินวิญญาณเหรอครับอาจารย์
กลิ่นขี้นะครับเมื่อกี้อาจารย์เหยียบขี้มา
โอ้ไปล้างเลยนะอาจารย์
โอ้ ราศีสิงห์เนี่ย ฝนตกเนี่ยห้ามออกจากบ้านเลย
ทำไมอะครับอาจารย์จะมีเคราะห์เหรอครับ
เดี๋ยวมันเปียกต้องน้ำพกร่มไปด้วย
จะบ้าเหรอ
ตามมา ตามมา เข้ามาอีก สถานที่นี้ยังวังเวงอีกมา อาจารย์บอกเลยนะราศีมีนตอนนี้กำลังมีเคราะห์ รีบไปแก้ชงกับหลวงพ่อจัสติน
อยู่วัดไหนเหรออาจารย์
วัดดูยูมีน
ไม่ใช่แล้วอาจารย์แหม
อาจารย์หยอกเล่น
อ๋ออาจารย์เล่นมุก
ใช่ วัดมีนบุรี แก้ด้วยของดำ7อย่างมีไก่ดำมีเฉาก๊วย มีคุกกี้
พวกแกมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยมืด
อะไรอาจารย์
ผมได้ยินเสียงอะไรปะวะ
ไม่ได้ยินเลยอาจารย์อาจารย์หูแว่วหรือเปล่า
พวกแกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
ผีหลอกไม่ถ่ายเลย
ผีคนท้องบ้าบออะไรวะ สวยขนาดนี้ แค่อ้วนเฉยๆโว้ยพวกนี้ก็ชอบมาลองของอยู่เรื่อยเลย แจ้งความจับให้หมดเลย ลมเสีย
อาจารย์รอด้วยผิดทาง
ช่วงเล่าประเด็น
เข้าสู่ช่วงเล่าประเด็นช่วงนี้นะคะ กับแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ ขอต้อนรับคุณซีนิพสิทธิ์พานุชิตพุทธิวงศ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณซี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
หนึ่งในพิธีกรของช่อง ETV เรานะฮะเชื่อเรื่องหมอดูขนาดไหน
ครับ
อืม
ก็เชื่อประมาณหนึ่งแต่ก็คือสุดท้ายแล้ว เราเป็นคนกำหนดเองเพราะเราต้องทำทุกอย่างผลลัพธ์ก็จะอยู่ที่ว่าผลของการกระทำของเรานั่นแหละ
ค่ะ
คุณพูดได้ดีมากแล้วส่วนใหญ่คุณไปดูนี่กรณีไหนฮะเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่อง
นั่นแหละ กรณีที่เราอยากรู้หนทางที่จะไปต่อ
เวลามี
<laughs> แบบนี้
เออ
ความทุกข์เนี่ยเหรอ
เวลาที่เรามีความทุกข์เวลาที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่ผมสงสัยคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแน่นอนแหละเขาก็จะดูไปดูให้ลูกไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อ๋อด้วยความหวังดีเนาะ
อืม
ด้วยความหวังดีคือพอเราไปดูพอคุณพ่อคุณแม่ไปดูปุ๊บอ่ะเขาก็จะบอกให้เราไปสะเดาะเคราะห์
อืม
ค่ะ
ซึ่งการสะเดาะเคราะห์จะมีวิธีที่แปลกๆแปลกๆอย่างเช่นให้ลงไปใน
เช่นยังไง
แม่น้ำ
อ
จริงป่ะ
ืม
ลงไปในแม่น้ำเลยเหรอ
ลงไปในแม่น้ำซึ่งถ้าเกิดว่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราลงไปปุ๊บเราเกิดปรึ้มไป
จมน้ำอ่ะ
จมน้ำไปมันเป็นน้ำเชี่ยวที่คนเขาไม่ลงกันแต่หมอดูคนนี้บอกให้ลงไปปรึ้ม
อืม
ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เสียชีวิตเราสามารถที่จะแบบว่าเป็นเพราะ หมอดูคนนี้ปลูกฝังความเชื่อนี้ให้กับคนอย่างนี้เราสามารถเอาผิด
อ่า เออญาติพี่น้องฟ้องเอาผิดได้ไหมฮะ
ได้ไหม อืม
ผมว่ามันก็ไกลกว่าเหตุเกินนะครับเพราะว่าเราไปเนี่ยเราก็ต้องตัดสินใจละนะครับ
อืม
อืม
ว่า
ว่าจะลงไม่ลง
ค่ะ
เพราะว่าเขาสะเดาะเคราะห์หรือว่าอะไรต่างๆเราจะเชื่อไม่ได้ก็จะเป็นดุลพินิจของเรานะครับไม่ใช่ว่า
วิจารณญาณอืม
อยู่ดีๆว่าเขาบอกให้เราไปลุยไฟอะไรก็มีอย่างเงี้ยนะครับ
กินอึเงี้ย
ซึ่งโดยจริงๆแล้วมันต้องเป็นการเรื่องเราถ้าเกิดเราเกิดประสบอันตรายเงี้ยมันจะไปโทษหมอดูก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าหมอดูเขาก็บอกคุณนะว่าทำงั้นเพราะจริงๆแล้วเขาบอกว่าหมอดูที่แม่นที่สุดก็คือก็ตัวเราเองนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
นะครับหมอดูคนอื่นนี่เขาก็เดาๆกันไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ขึ้นอยู่ว่าเราเชื่อไม่เชื่อแล้วก็
อืม
ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นผมว่าหมอดูมันต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับ
อืมแต่ว่า
เอาแบบนี้เราจะมีวิธีปกป้องคนที่เชื่อจนบางคนอาจจะบอกว่าศรัทธากับงมงายมันอยู่ใกล้กันคนที่เชื่อไประดับงมงายแล้วเขาแบบ
ครับ
เสียทั้งเงินเดือดร้อนทั้งตัวเองและคนใกล้ตัวมีวิธีป้องกันยังไงฮะ
ครับ เอางี้หลักเบื้องต้นคือไม่เชื่อก่อน
อืม
อืม
ต้องไม่เชื่อนะครับพวกนี้คือหมอดูคู่กับหมอเดาหมด
ค่ะ
นะครับเอาพอเราตั้งหลักนี้เสร็จปั๊บแต่กรณีที่สมมติว่าถ้ามีการหลอกลวงเช่นให้ไปทำสะเดาะเคราะห์อะไรต่างๆถ้ากรณีไปลงน้ำลุยน้ำลุยไฟก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้ากรณีที่มีการใช้เงินใช้ทอง
ครับ อืม
อืม
นะครับมันเคยมีคำตัดสินของศาลฎีกาเลยนะครับคดีหนึ่งก็คือว่า
โอ้
เขามาบอกว่าน้องตูเนี่ย หมองเหลือเกินหมองค้ำ
ครับผม
ควรจะมีอะไรนะควรจะมีการสะเดาะเคราะห์
อ๋อ
ตูนก็ถามเขาว่าเอาแล้วสะเดาะเคราะห์ยังไงครับเขาบอกว่าเขาต้องมีเอาเงินตรงนี้นะครับไปซื้อของนู่นนี่ตั้งประรำพิธีอะไรต่างๆนานานะครับเสียเงินก็เป็นแสน
ฮะ
นะครับปรากฏว่าน้องตูนก็เชื่อโดยสนิทใจว่าเฮ้ยถ้าทำแล้วตรงนี้ ดวงก็จะดีขึ้นก็การงานจะมั่นคงอะไรก็ว่าไปก็ทำสุดท้ายนะครับคดีนี้ก็มีการดำเนินคดีกันจนถึงศาลฎีกานะครับศาลฎีกาบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยการที่ไปหลอกลวงเพื่อเอาเงินเป็นทำสะเดาะเคราะห์เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการแสดงข้อความอันเป็นเท็จเพื่อให้ได้เงินมา
อ้าวแต่ว่า
อืม
ครับ
สุดท้ายเราก็เป็นคนตัดสินใจว่าจะทำตามหรือไม่ไม่ใช่เหรอฮะ
ถูกแต่กรณีนี้คือทำไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำให้เอาเงินเนี่ยไปมอบให้กับหมอดูคนนั้นนะครับหมอดูดวงเนี่ยครับแล้วก็เอาเงินให้ตรงนี้เนี่ยศาลฎีกามองอย่างนี้ครับมองว่ามันเป็นเรื่องการ ฉ้อโกงคือแสดงข้อความอันเป็นเท็จเนี่ยเพื่อให้ได้ทรัพย์สินเนี่ยอย่างเงี้ยมีความผิด
อืม
ดูที่เจตนา
อ๋อ
ใช่ต้องดูเป็นเรื่องๆไปเพราะฉะนั้นถ้าถามถึงขั้นตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องของหมอดูเนี่ยเราก็
ค่ะ
อ่านสนุกๆก็ได้แต่ว่าอย่าไปเชื่อมั่นอะไรอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเราเชื่อมั่นเมื่อไหร่เนี่ย
อืม ฮะ
มันอาจจะทำให้เราต้องเสียเงินทองหรือว่าอาจจะบางรายอย่างที่ว่าเสียชีวิตเลยก็ได้
ตอนนี้อย่างคุณแม่คุณเพื่อนของคุณแม่
ครับ
ใช่ไหมฮะเขาจะมีดวงรายวันมาทางโทรศัพท์มือถือ
ทางไลน์เงี้ยเหรอ
เป็น message มาเลยให้เรากด สมมุติเรากดเกิดวันจันทร์เราเผลอกดไปโดยที่เขาไม่ได้ระบุบอกว่าจะต้องเสียค่าบริการรายเดือนเดือนละ39 บาทแล้วเผลอกดปึ้มไปแล้วก็โดนกินเงินทุกเดือนโดยที่เราไม่รู้เพิ่งมาทราบต่อเมื่อลูกดูอ๋อแม่เสียเงินเพราะว่า
ครับครับ
แม่เสียเพราะว่าแม่กดไปดูดวงไปอย่างเงี้ยฮะถ้าเกิดว่าเราไม่เต็มใจที่จะเสียเงินตรงนั้นเราสามารถที่จะทำยังไงได้บ้างฮะ
คลิกดูดวง
ที่บ้านพี่เจอประจำ เจอคุณแม่พี่เนี่ยก็คือมันเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเขาผู้ใหญ่เพิ่งจะมาใช้กันเนี่ย
อืม ฮะ
ครับ
นะครับ
อืม
พอเขากดก็กดนะครับพี่ทำวิธีนี้ก็คือว่าพี่ก็ไม่รับเลย แล้วก็โทรศัพท์ไปที่ศูนย์บริการ
อืม
นะครับเขาก็ยกเว้นให้หมดนะครับ
ยกเลิก SMS กวนใจ
ใช่แล้วก็ไอ้ที่มันมีเงินที่จะต้องจ่ายเนี่ยเขาก็ยกเลิกให้หมดเลย
อ๋อแต่ก็จะไม่ได้เงินคืน
อ๋อก็ไม่ต้องจ่ายก็ได้
เขาจะไม่มาตัดเราไม่ได้
อืม
เพราะถือว่าเราไม่ได้สมยอม
นะครับ ใช่แล้วอย่างหนึ่งคือเราอยู่ดีๆมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นการลวงด้วย
อืม
นะครับให้การที่เราหลอกกดเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
คือทางคุณแม่พี่เนี่ยเขาไม่ได้ มีความต้องการอย่างนั้นนะครับเพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆว่ามันอินพุตขึ้นมาเป็นแบบปุ่มที่อยู่ดีๆมันโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็
บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจกด
มันพลาดกดไปได้นะครับแล้วการที่คุณส่ง
อืม
SMS มาซึ่งเราไม่ได้ไปสนใจอะไรนะครับแต่คุณอยู่ดีคุณมาส่งให้เราเราไม่ได้บอกรับ
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็อ้างไปอย่างนี้ส่วนใหญ่เขาก็ยกเลิกให้หมดนะครับ
มันมีกรณีหนึ่งที่เป็นข่าวฮะว่าเข้าไปแก้ดวงปีชงสะเดาะเคราะห์อะไรเงี้ยแล้วให้ดื่มน้ำมนต์แล้วด้วยความที่มันเป็นถังใหญ่มากดื่ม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 
อืม
ตายเลยเสียชีวิตเลย
อืม
อย่างนี้คนที่บังคับให้ดื่มในพิธีมีความผิดไหมครับ
ถ้าบังคับเนี่ยมีความผิดนะครับแต่ถ้าเกิดเราเขาบอกว่าเอาก็ลองดื่มดูอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้บังคับแต่ถ้าบังคับจนถึงขั้นว่าเรา
บอกว่าดื่มให้หมดดื่มให้หมด
อย่างเงี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ากรณีที่เขาบอกว่าก็ ดื่มก็โอเคอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ก็อาจจะไม่มีความผิดแต่ว่า โดยหลักแล้วถ้ามีการบังคับเมื่อไหร่เนี่ยแล้วทำให้เราจำเป็นต้องทำตามเนี่ยอันนี้ต้องมาดูว่ามีความผิดในลักษณะใดนะครับเพราะคุณรู้หรือไม่ว่าดื่มตรงนี้แล้วอาจจะทำให้เขาเสียชีวิต
อาจจะสำลักหรืออะไรก็แล้วแต่
นะครับ
อืมแล้วอย่างแบบว่าเราแบบ เข้าใจผิด เป็นความเชื่อของคนที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยป่วยโดนผีเข้าโดนนี่นั่นแล้วหมอดูก็ผสมผสานกับความเชื่อคือเอาไม้มาฟาด
อืม อืม
ฟาด
อ้อ
อืม
ฟาดไม่ยั้ง
ไล่ผี
หรือทำอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ
ครับ
แต่เพิ่งมาสืบทราบว่าจริงๆมันไม่ใช่อาการผีเข้าแต่มันคืออาการป่วย
ครับ
อย่างเงี้ยฮะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งมาสืบทราบแต่นี้เราเอาผิด
โทษฐานทำร้ายร่างกายได้ไหม
หมอดูได้ไหม ทำร้ายร่างกายได้ไหม
ได้ครับก็คือเป็นเรื่องการทำร้ายร่างกายนะครับไม่มีที่ไหนในโลกรักษากันแบบนั้นหรอกครับ
อืม
ค่ะ
ฮะ
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคุณทำร้ายเขาก็ต้องดูตามอาการถ้าทำร้ายตีจนถึงขั้นเขาบาดเจ็บแบบไหนคือถ้ากรณีเขาบาดเจ็บธรรมดาอันนี้ก็รับโทษระดับหนึ่งนะครับ
ฮะ
อืม
ถ้าเป็นกรณีที่บาดเจ็บถึงขั้นเขาต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มเกิน
สาหัส
ค่ะ
นอนอยู่โรงพยาบาลหรือว่าพักรักษาตัวเกิน21วันอันนี้ก็จะเป็นเรื่องสาหัสละ
อา
21 วันนะฮะ
อืม
ใช่ตรงนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ
พูด พูดถึงเรื่องผีเข้าแล้วนึกถึงเรื่องหนึ่งหลายๆคนน่าจะชอบลองของ
อืม
ทีนี้พอได้ยินว่าที่ไหนเนี่ยเด็ดโอ้โฮผีดุมากไปที่บ้านหลังนั้นแล้วเป็นบ้านร้างแบบนี้ถือว่ามีความผิดในการบุกรุกอะไรไหมคะ
ครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าบ้านทุกบ้านเนี่ยนะครับมันมีเจ้าของนั่นแหละนะครับการที่
ครับ
อืม
เราไปเข้าไปโดยที่ไม่มีเหตุผลอันสมควรเนี่ย
ยิ่งยามวิกาลด้วย
นะครับมันเป็นการบุกรุกแล้วถ้ากรณีบุกรุกในยามวิกาลเนี่ยนะครับเขาเรียกบุกรุกกลางคืนเนี่ย
ฮะ
ถ้าบุกรุกกลางวันสมมติว่าพี่บุกรุกบ้านน้องเนี่ยก็เป็นวันเวลากลางวันมันยอมความได้
อา
แต่กรณีไปบุกรุกกันกลางคืนเนี่ยนะครับมันยอมความไม่ได้
เพราะเจตนาไม่บริสุทธิ์แล้ว
อ๋อ
คือกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าถ้าเป็นการบุกรุกกลางคืนเนี่ยมันเป็นความเขาเรียกอันตรายมากแล้วก็เขาถึงห้ามยอมความกันไง
ฮะ
อ๋อ
นะครับคือถ้าเป็นการบุกรุกกลางวันเนี่ยมันยังยอมความกันในลักษณะที่เอาโอเคถ้าพอคุยกันได้ก็แยกกันไปคดีก็เป็นอันยุติแต่กรณีเป็นการบุกรุกกลางคืนเนี่ย
ต่อให้คุยกันก็ยอมความไม่ได้
แม้ว่า ไม่ได้ต้องศาลต้องมีคำตัดสิน
เพราะฉะนั้นบ้านร้างที่ว่าร้างเนี่ยทุกแห่งล้วนมีเจ้าของ
ครับ มันมีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันมักจะไม่ค่อยดำเนินคดีกันนะครับแต่ว่าถ้าโดยส่วนใหญ่พวกบ้านร้างบ้านผีสิงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่คือเจ้าของไม่ค่อยมาดูอะไรเงี้ยมากกว่า
แล้วถ้าเป็นพวกสถานที่อย่างสุสานวัดอย่างเงี้ยเข้าไปท้าไปพิสูจน์ไปลองของผิดไหมฮะ
ครับ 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 จริงๆโดยหลักถ้าเราเข้าไปในบริเวณนั้นซึ่งจริงๆแล้วไอ้พวกสุสานหรือวัดต่างๆมันก็จะมีคนที่มีเจ้าของเป็นผู้ครอบครองนั่นแหละนะครับเขาต้องอนุญาตถ้าเราไม่อนุญาตก็คือการบุกรุกอย่างหนึ่ง
ครับ ยังไงก็ผิด
ใช่
ค่ะ
ใช่เพียงแต่ว่า บ้านเราเนี่ย มันยังไม่ค่อยดำเนินคดีกัน
อืม
นะครับแต่เมื่อไหร่ที่มีการดำเนินคดีกันเนี่ยเจ้าของก็สามารถดำเนินคดีแจ้งความร้องทุกข์แล้วก็ต้องรับโทษเหมือนกัน
อืม
นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของความเชื่อก็ต้องมาคู่กับดุลยพินิจและก็วิจารณญาณนะครับอย่าทำให้ตัวเองแล้วก็คนอื่นเดือดร้อนไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามไม่งั้นอาจจะกลายเป็นการสร้างความรำคาญใจหรือความลำบากให้คนอื่นจากความเชื่อของเราได้นะฮะ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมส่วนช่วงหน้านะคะเรามีกฎหมายแปลกๆรอบโลกมาฝากกันด้วยนะคะเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันในช่วงเรื่องนี้ก็มีด้วยค่ะ
ช่วงเรื่องนี้ก็มีด้วย
เข้าสู่ช่วงเรื่องนี้ก็มีด้วยช่วงสุดท้ายของวันนี้นะครับพูดถึงเรื่องเงินเดือนนะฮะอาจจะไม่เกี่ยวกับความเชื่อโดยตรงนะครับแต่ที่นิวยอร์กฮะคุณผู้ชมเขามีกฎเลยว่าผู้สัมภาษณ์งานเนี่ยห้ามถามเรื่องเงินเดือนกับผู้สมัครงานไม่เช่นนั้นจะถือว่ามีความผิดต้องถามในฐานะนักเรียนเก่าสหรัฐอเมริกา
คือต้องบอกอย่างนี้เขาคงมีกฎไว้เพื่อที่จะไม่อยากจะให้รู้ของกันและกันนั่นแหละนะครับก็คง
ครับ
อืม
เหมือนบ้านเรานี่แหละ
เอาแต่ HR น่าจะรู้ได้ไม่ใช่เหรอฮะ
ก็จริงๆก็มันรู้ได้แต่ปัญหาคือบ้านเราก็เหมือนบ้านเราเนี่ยนะครับบ้านเราก็ไม่อยากให้มันรู้กันเพราะว่าเดี๋ยวก็มาเปรียบเทียบกัน
เดี๋ยวเลือกปฏิบัติ
อืม
อย่างนั้นนะครับเพราะเขาเลยตัดสินใจว่าก็อย่าไปรู้มันซะเลยนะครับก็คือมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกกันละเอียดอ่อนมาก สมมติว่าน้องเข้างานพร้อมกัน
เงินเดือนเยอะกว่า
เออ
แล้วมันเอาอะไรมาแล้วมันเอาอะไรมาวัดน่ะ
เข้ามาทีหลังเงินเดือนเยอะกว่า อืม
ถูกไหมครับเขาก็คล้ายๆกันบ้านเราก็เลยมีกฎระเบียบบริษัทว่า ห้ามนะที่จะมาเปิดเผย เงินเดือนกัน นะครับแต่มันระเบียบบริษัทแบบนี้มันในบ้านเราบังคับเลยไม่ได้นะครับคือมันเคยมีกฎระเบียบว่า
อืม
ห้ามเปิดเผยแต่จริงๆมันก็มีการเปิดเผยกัน
อย่างน้อยก็ในกลุ่มเพื่อนสนิทในที่ทำงานก็อาจจะคุยกันเฮ้ยเงินเดือนขึ้นเท่าไหร่อะไรไงแล้วแปลว่าไม่ผิดกฎหมาย
นะครับ อ่า ครับ จริงในบ้านเราไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
แค่อาจจะโดนตำหนิตักเตือน
ใช่อาจจะเป็นมีกฎระเบียบของบริษัทว่าห้ามบอกกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีสภาพบังคับนะครับและอย่างหนึ่งคือบางทีมันจะบังคับยังไงในเมื่อบางทีเราก็อาจจะบางทีขอ
อืม
HR เพื่อให้ออกหนังสือรับรองว่าเรามีเงินเดือนเท่าไหร่
อืม
บางทีมันก็เห็นกันทั้งหมดอ่ะ
จำเป็นนะบางทีไปกู้บ้าน
เออ
ไป
อืม
ใช่
ทำบัตรเครดิต
ใช่หรือบางทีพอ เอกสารมามันก็ต้องผ่านคนหลายๆคนซึ่งเขาก็เห็น
เผลอๆ HR อาจจะไปเมาส์ต่อก็ได้
อืม
ใช่นะครับแล้วบางทีมันมีคนละกลุ่มซึ่งผมมองว่ามันกฎหมายอย่างเงี้ยมันในบ้านเราไม่มีไงเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็จริงๆถ้าไม่รู้ซะมันก็สบายใจ
ฮะ
อืมจริงจริงผมเห็นด้วย
ถูกไหม ในเพื่อน ในกลุ่มเดียวกับเราเนี่ยถ้าเขาได้มากกว่าเราก็ต้องก็โอเคอ่ะ
ก็ยินดีกับเขาเราก็ทำส่วนของเราไป
ใช่ ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาตรงที่มีคนหนึ่งอะสมมติว่าบอกเงินเดือนไป แล้วเพื่อนๆที่ทำงานรู้แล้วเกิดปัญหาใหญ่โตกันปุ๊บทีนี้นายจ้างไม่พอใจสามารถออกหนังสือเตือนให้กับพนักงานคนนั้นได้ไหมคะในข้อหาบอกเงินเดือนแบบนี้
ก็เขาก็ในระเบียบทำได้แต่ว่าถ้าจะไล่เขาออกเลยมันผิดอะไรไงต้องถามว่ามันผิดแล้วมันผิดปัญหามันเป็น
อืม
มาตราไหน
มันผิดอะไรไงแต่พี่อาจจะเตือนได้ว่าเฮ้ยขอให้ปรามว่าอย่าบอกเงินเดือนกันอะไรเงี้ยคือมันเป็นกฎแต่ไม่มีสภาพบังคับงี้ดีกว่า
อืม อ๋อ
โอเค
แต่เอาจริงๆถ้าไม่ได้บอกเป็นตัวเลขก็ถือว่าไม่ได้ผิด
คือคนเราไปทำงานมันก็ต้องรู้เรื่องเราก็อยากได้เงินเดือนอะ
อา
แล้วก็อยากได้1 ปีทำงานไปแล้วแล้วอยากให้ขึ้นเงินเดือนให้เรา
อืม
อยากได้โบนัสด้วย
มันเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นคือการที่เราจะบอกเลยอะไรก็ผมว่าเป็นเรื่องที่แต่มันจริงก็ละเอียดอ่อนนะแต่ไม่มีกฎข้อบังคับตายตัว
เขาก็ป้องกันไม่ให้เกิดข้อพิพาทในภายหลังแต่
อืม
ใช่
ไม่ได้ถึงกับเป็นข้อห้ามเด็ด
อืม
ใช่
ขาดร้ายแรง
ใช่ครับ
นะฮะก็อีกหนึ่งอย่างเลยที่สงสัยเลยก็คือเอกสารบางอย่างที่ทางบริษัทออกให้เรา
ครับ
เราเก็บเอาไว้ในที่บนโต๊ะทำงานของเราเอง
อืม
แล้วถ้าเกิดหายแล้วเรารู้ว่าเอกสารนั้นมันถูกนำไปใช้โดยบุคคลคนหนึ่งในบริษัทเรานี่แหละนะครับนำไปใช้เพื่อ ทำอย่างอื่นในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
เช่นเอกสารอะไรฮะสำเนาบัตรประชาชนอะไรเงี้ยเหรอ
สำหรับประชาชนที่เกี่ยวที่ทำงานทั้งหลายแหละสลิปเงินเดือนเราหรือแม้แต่กระทั่งแบบว่า
โอ้
ข้อมูลส่วนตัวอย่างเงี้ยฮะเขาไปแอบเปิดแอบเอาของเรามาใช้อย่างเงี้ยฮะ
อืม
โหวันนี้ลักทรัพย์ไหมฮะ
มีความผิด
ก็อาจจะมี
ในเรื่องของบริษัทหรือว่ากฎหมายภายนอกฮะ
คืออย่างนี้ต้องบอกว่าพวกเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นทรัพย์ของบริษัทนั่นแหละ
ครับ
นะครับถ้าคุณไม่เอาเขาอาจจะโดนข้อหาเรื่องของลักทรัพย์นายจ้างหรือว่าถ้าเกิดไปทำลายทิ้งนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องการเขาเรียกทำลายเอกสารอะไรเงี้ยนะครับก็
อืม
ดูเป็นเรื่องๆไปแต่จริงๆแล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็
อืม
คืออย่าไปทำลายอะไรของบริษัทนั่นแหละ
ไม่แต่ถ้าไม่ใช่ของบริษัทของเพื่อนร่วมงานด้วยกันเนี่ยฮะแล้วเพื่อนอีกคนขโมยไปใช้
ครับ เออ
อย่างเงี้ยผิดไหมฮะ
ถ้าต้องดูก่อนว่าเขาไปใช้ลักษณะอะไรถ้าเกิดไปแสดงตนเป็นเรา
อืม
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยอาจจะเรื่องปลอมเรื่องอะไรก็ว่าไป
อ๋อแต่ถ้าแอบดูอยากรู้อยากเห็นเฉยๆ
อืม
ผมว่ามันยังไม่ถึงขั้นนั้นผิดอะไรหรอกนะครับก็ไม่
เพราะยังไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เอาบัตรประชาชนเราไป แล้วไปทำอะไรครับไปเปิด
ไปกู้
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 มันมีเยอะนะเปลี่ยนแปลงชื่ออะไรเงี้ยนะ
อืม
อ่า
ครับเขาจึงจำเป็นว่าเวลาที่เราจะรับรองเรื่อง
สำเนาถูกต้อง
สำเนาถูกต้องเนี่ยคือต้องชัดเจน
ครับ
นะครับต้องขีดค่าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
อืมเรียกได้ว่าวันนี้นะคะได้ความรู้กันไปเยอะแยะมากมายเลยค่ะในข้อกฎหมายของเรื่องการทำนายเอ่ยหรือว่าเป็นการทำงานในออฟฟิศเอ่ยนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทนายวิรัตและพี่ซีที่มาร่วมพูดคุยในรายการค่ะ
ขอบพระคุณมากคร
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ะ
ผม
ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ค่ะที่ www.etvthai.tv หรือถ้ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็ส่งมาได้เลยตามที่อยู่ด้านล่างค่ะ วันนี้พวกเราทั้ง 4 คนพร้อมด้วยทีมงานกฎหมายคลายเครียดปี 3 ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ